หาน้องใช่ไหม น้องๆเขาอาบน้ำอยู่ เมสซี่อาบเสร็จแล้วเมสซี่ก็รอสิครับ รอ รอน้องๆนะ รอบีเบอร์กับเตี้ยกันนะ เมสซี่หล่อแล้ว มันค่ำแล้วด้วย ไม่ให้ออกไปไหนหรอก น่ารักเนอะ เมสซี่นี่น่ารักจริงๆเลย เนี่ยขนปุกปุยเลยลูกครับ จับมือ จับมือ จับมือนะ มือกันไว้ จับมือกันไว้จ้า ผมชื่อเมสซี่นะครับ เดี๋ยวใครไม่รู้จักผม ผมชื่อเมสซี่ คือเป็นหมาพันธุ์คอลลี่ ใช่ไหมครับ นะ หมาต้อนแกะ เลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน ใช่ไหมครับ นี่ ไม่มีใครหล่อเกินเลยเนาะ หล่อ สวัสดีครับเมสซี่ ผมชื่อเมสซี่ครับ เมสซี่ครับ เมสซี่ เมสซี่อาบน้ำเสร็จแล้วเมสซี่หล่อ แล้วเมสซี่จะไปไหน จะไปหาเพื่อนใช่ไหม สองตัวนั้นอาบน้ำอยู่ เมสซี่นั่งลง จ้า สวัสดีจ้าเมสซี่ หล่อแล้วนะเนี่ย โอ้ย หล่อแล้วจ้า นี่ ไม่มีใครหล่อเท่า ใช่ไหม โอ้โห จริงๆจังๆ หล่อจริง จ้า เนี่ยขนสะอาดมากเลยนะ ว่าไง อาบน้ำแล้วครับ เมสซี่อาบน้ำเสร็จแล้ว เมสซี่หล่อแล้วครับ จ้า นี่จับมือยายแล้ว จับมือนะ จับมือแล้ว คิดว่าจะออกไปไหนดี มันค่ำแล้ว เราอยู่ในบ้านเรานี่แหละเนาะ นะ รอน้องๆอาบน้ำอยู่นะ รอบีเบอร์กับเตี้ยอาบน้ำก่อน ผมชื่อเมสซี่ครับ ครับ <laughs> ผมชื่อเมสซี่ครับ เมสซี่ มันซี่ เมสซี่ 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 ครับผม นี่ บักหล้า เป็นตาแพงคัก โอ้ย เป็นตาหอมแต่นี่ อาบน้ำแล้วก็แฮงหล่อเนาะ คุณนะ หล่อเหลือหลายได้นี่ เอามาละ เมสซี่รูปหล่อ หล่อเหลือหลาย ไหนตา ตาสวยๆอยู่ไหนตา จ้า หล่อจริง อ่ะ จับยาย จับยายจ้า จ้า